ครับตอนนี้ได้เวลาเก็บขยะนะครับ
ครับอันนี้เป็นเมรุจำลองนะครับ
แล้วก็ ม
ใช้ที่เผางานศพของน้องวิรดาวงศ์เทวันนะทุกท่านนะครับผม
ี คนเก็บกระเป๋าเงินได้นะครับ กระเป๋า
ตอนนี้นะครับคุณกุ้งสุธิราชนะครับก็อยู่ทาง
ลายคิตตี้สีชมพูนะครับ
ด้านบนนะครับ
8
นี่นะครับคุณกุ้งนะครับก็อยู่ทางด้านบนนะทุกคนนะครับ
7
ด้านหลังเป็น
ตอนนี้ส่วนใหญ่มาถึงแล้วนะครับเหลือส่วนน้อย
เวทีคอนเสิร์ตนะครับทุกท่าน
6
นี่นะครับ
5 วิ่งเลยตัวเล็ก
เมื่อกี้ผมก็ได้ถ่ายรูปกับคุณ
เต็มขนมเต็มมือเลย
กุ้งแล้วนะทุกคนนะก็เป็นกันเองนะครับ คุณกุ้งก็มาดูนะครับ เมรุจำลองนะครับ นะครับ ครับเมื่อกี้ผมก็ได้คุยกับพี่กุ้งแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะได้ถ่ายพี่กุ้งนะครับ
วิ่งที่ด้านหลัง นับหนึ่งเลยนะครับ
ตอนนี้เรา ถ่ายจุดบริเวณนะครับ ให้ FC ได้รับชมกันทั่วๆก่อนนะครับผม
วิ่งเลย
ก็ก่อนถ่ายอะไรผมก็ได้ขออนุญาต
มีแวะมาทานด้วย
คุณกุ้งก่อนเนาะนะครับผม นะครับพี่กุ้งก็ขับรถไปแล้วนะครับทุกท่านนะครับก็น่าจะอยู่ที่บริเวณ ในงานนะครับ เดี๋ยวไงแมงกาบี้นะครับก็จะถ่ายคลิปให้ FC ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับทุกท่าน